ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมช่างทันคือเก่านะครับ วันนี้จะพาทุกคนมา เดินป่าที่ มีกอไผ่ล้วนๆนะครับ ป่านี้ เป็นป่าเขาแล้งนะครับ พอถึงหน้าแล้งก็ใบไม้ก็เริ่ม ร่วงนะครับ แถวนี้ ไม่มี แหล่งน้ำเลยนะครับ ถ้าจะมีก็มีอ่างนะครับ อ่างหิน ก็วันนี้ ผมจะพาทุกคน ไปสำรวจอ่างหิน ที่เราเคยมานะครับ เมื่อปีก่อน เพราะว่า อ่างนี้ก็จะเก็บกักน้ำได้ นานพอสมควร แต่ว่า กลัวแต่ ใบไม้นะครับ พวกเศษใบไม้มันลง เราก็จะมาทำความสะอาดนะครับ ว่าน้ำมันจะเหลือไหมปีนี้นะ น้ำมันจะเหลือเยอะแค่ไหนนะครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับ ขอบคุณผู้ที่ ดูคลิปจนจบนะครับ ก็อย่าลืม ฝาก ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ เพราะว่า อันนั้นคือกำลังใจที่ ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าจะได้ มีเสบียงนะครับ ซื้อเสบียงมา กินกันนะครับ เพราะว่าการเดินป่า ไม่ใช่ว่าจะหาอาหารในป่าได้ง่าย ๆนะครับ พอหน้าแล้งยิ่งใหญ่ยิ่งหายากนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนก็ยังได้อยู่ พอตกหน้าแล้งมานะครับ อาหารในป่าก็ไม่มีนะครับ ถ้าจะมีก็มีแต่ หน่อหวายขมนะครับ ก็วันนี้ก็ จะพาทุกคนมาทำความสะอาด อ่างหินกันข้างบนนะครับ เราเดินมา ก็ เกือบสองชั่วโมงนะครับ ก็มาถึงจุดนี้ ก็มาเปิดกล้องอยู่ข้างบนนี่ครับ เพราะว่าตอนเราเดินมา ถ่ายยากนะครับ เพราะว่ามันชัน มันเป็น ก้อนหินเยอะเดินก็ยากนะครับ มันมีหน้าผานะ กลัวจะล้มนะครับ เพราะว่ามือ ก็ต้องจับไม้นะครับ ดึงขึ้นนะครับ บางจุดก็ชันมากนะครับ เป็นหน้าผานะครับ ก็มาถึงจุดนี้นะครับ ก็เลยถ่ายให้ดู ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับงั้นเราพาทุกคนไปดูกันว่า ก็อีกประมาณสัก สองร้อยเมตรอาจจะถึงนะครับ ไปเลยครับ พาดูบรรยากาศนะครับ ทางที่เราขึ้นมาโน่นนะครับ ชันมากข้างล่างนู่น เรามาจากโน่นนะครับ เดินมาจากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พอมาถึงจุดนี้ ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆพ้น ไม่รู้จะไปทางไหนนะไปนี้เป็นลำห้วยนะครับ คงเดินยากนะมี มีแต่หินครุขระกลัวล้มนะครับ ก็เราก็จะออกทางนี้นะครับเลยขึ้นไปนี่เรื่อยๆ ก็ประมาณสองร้อยเมตรน่าจะถึงนะครับ ถ้าไม่กว่านะครับ ก็ไปเลยครับ นี่ครับเส้นทาง ก็เราก็จะไปตามกอไผ่นี่แหละ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ก็ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ พาชมบรรยากาศ ป่านี้เป็นป่ากอไผ่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ไม้อย่างอื่นก็มีไม่เยอะเท่ากอไผ่นะครับนี่ ก็จะเป็น ลักษณะ กอไผ่ ผสม ก้อนหินใหญ่ๆนะครับ เราจะเดินขึ้นเขาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เขาลูกนี้มันจะชันครับ เราไปดูบ่อบ่อนี้ เพราะว่า หน้าแล้งแล้ว พวกสัตว์พวกนกก็จะหาน้ำยากนะครับ เราก็ต้อง ทำความสะอาดไว้นะครับ จุดไหนที่มีบ่อหิน โอ้ เหนื่อยนะครับ นี่พาชมเลย โอ้โหนก นกมา สงสัย จะมากินน้ำที่บ่อนี่แหละ ไปดูก่อน ว่าใบไม้มันจะ ปิดบ่อหรือเปล่า นี่ครับกอไผ่ใหญ่ๆเลย ตอนนี้กอไผ่มากไผ่เยอะเลย ขึ้นทางไหนดี แต่กอไผ่ล้วนๆ เดินก็ยากนะครับ มีก้อนหินใหญ่มีถ้ำ มีแต่ถ้ำ สัตว์ก็น่าจะ เหลือเยอะอยู่ แต่ก็เหนื่อยไม่ใช่เล่นนะ กว่าจะถึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับต้นไม้ นี่คือต้นซิงซัน ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ต้นซิงซัน กลัวแต่ล้มนะครับ เพราะว่า ก้อนหินมันเยอะ นี่ครับ โอ้ ดูบรรยากาศ กลางป่า ไปทางไหนเนาะบัดนี้ ไปทางไหนเนาะบัดนี้ โอ้ ไปยากนะครับลก โอ้ โอ้ ก้อนหินก้อนนี้แหละครับ เราไปดูก่อน ว่า มีน้ำไหม ดูอ่างนี้นะครับ อ่างนี้แห้งนะครับ อ่างนี้แห้ง แห้งเลย อ่างนี้แห้งนะครับ แห้งเลยอ่างนี้ ไม่มีน้ำ ขึ้นก้อนหินก่อนโอ้ โอ้ โอ้ นี่ไงครับ โอ้ บ่อนี้ นี่ครับ นี่ครับ บ่อนี้น้ำเหลือ ก็ยังลึกนะครับ เราก็จะทำความสะอาดนะครับ ไปดูอีก ดูอ่างนี้ อ่างนี้มีน้ำไหม อ่างนี้ก็ใหญ่ โอ้ อ่างนี้ โอ้ น้ำแห้งหรือเปล่า ว้าว อืม บ่อนี้ลึกนะ ลึกเลย แต่ไม่มีน้ำนะครับ รูอะไรเนาะอะไรขวัด สัตว์คงจะ หาน้ำนะครับนี่ บ่อนี้ โอ้ ข้างใน บ่อนี้น้ำแห้งนะครับบ่อนี้ น้ำแห้งเลย เราก็จะทำความสะอาดบ่อนี้นะครับ นี่ บ่อนี้ยังมีน้ำนะครับ บ่อนี้เมื่อปีก่อนนะครับที่เราตัก ดินออกนะครับ น้ำก็เลยยัง น้ำไม่แห้งครับ แต่นกกล้าลงไหมนกไม่คงไม่กล้าลงนะครับ ถ้าเราไม่เอาไม้มาใส่นะครับ ไม่มีที่เกาะ มันลึกแบบไม่มีที่เกาะเลยนี่ เดี๋ยวหาไม้มาใส่เนาะเราทำความสะอาดก่อน ทำความสะอาดแล้วหาไม้มาใส่นะครับ เรามาดูบ่อนี้นะครับ บ่อนี้น้ำยังเหลือ เราทำความสะอาดบ่อนี้เราจะไปดูบ่อข้างบนอีก มันจะมีอีกนะครับอ่างหิน เพราะว่าแถวนี้ บริเวณระยะทางประมาณห้ากิโลนะครับแถวนี้จะไม่มีน้ำเลย จะไม่มีแหล่งน้ำนะครับ ทำความสะอาดก่อนครับ นี่ครับ เอาใบไม้ขึ้นก่อน ใบไม้ขึ้นก่อน ลึกนะครับบ่อนี้ลึก แต่ใบไม้ก็เยอะนะครับ อื้อหือ ลึกเลยนะครับ ดูน้ำครับ น้ำเต็มเลย น้ำเย็นไหมครับ น้ำเย็นมากเลย นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เราเอาไม้มาลงก่อน เพื่อให้เขาได้เกาะนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีไม้ เขาคงไม่กล้าลงหรอกครับ กลัวจมน้ำ นี่ครับเราได้ไม้แล้ว เราไม้มาลงนะครับ นี่ไง เอาไม้มาลง ให้เขาได้ เกาะนะครับ อุ้ย มาดีหน่อย นี่ครับ เอาไม้มาลง ได้ไหม จะได้ไหมนี่ วางยังไง โอเค วางนี้แหละ เขาได้ลงครับ เขาจะได้หาไม้มาลงอีกก่อน เพราะว่า บ่อมันลึก บ่อลึกมาก เอาไม้มาลง ไม้มาลงอีกอัน บ่อนี้ลึกมากเลย ลึกเป็นเม็ดนะครับ มีไหม นี่ครับทุกคน มีไม้แล้ว เอาไม้ มาลงให้เขา เขาคงลงได้แล้ว ก็เรียบร้อยนะครับบ่อนี้ เราก็จะไปต่อไปดูบ่อข้างบนอีกนะครับ โอเคครับ ไปบ่อข้างบนอีก ไปทางไหนนอกไป นี่ครับทุกคนเส้นทาง ก็มันเดินยากนะครับ ดูสิ นี้มันมีอยู่ สามบ่อนะครับ มีสามบ่อบ่อนี้ แล้วก็บ่อข้างบนอีก ไปดูบ่อนี้ก่อน ข้างบน นี่ทุกคน มีก้อนหินมีต้นไทร ดูต้นไทรครับ สวยมากเลยต้นไทรต้นนี้ อยู่ในก้อนหินนะครับเกาะในก้อนหิน ก็เราจะไปดูข้างบน นี่ทุกคน ก้อนหินก้อนนี้ สวย มีต้นไทรเกาะ โอ้ นี่ครับ เลย ดูบ่อนี้ครับ นี่ครับบ่อนี้บ่อนี้ สัตว์ก็จะลงนะครับ แต่นกไม่ลงนะครับบ่อนี้เพราะว่ามันมืด พวก หนูพวกกระรอกนะครับ พวกกระแตอาจจะลงนะครับ แต่นกไม่ค่อยลงนะครับ นกจะไปลงบ่อนั้นนะครับ นกน่าจะลงบ่อนั้น พูดเหนื่อย เหนื่อยวะ ก็ไปต่อนะครับ โอ้บ่อนี้ โอ้โห ไม่รู้อะไรตัวมีอะไรนะครับลงบ่อนี้ ใบไม้ ไม่ใช่อะไรหรอกครับใบไม้ใบไม้ลง เต็มหมดเลย ทำความสะอาดก่อนครับ เราต้องทำความสะอาดแบบนี้ ไม่งั้น สัตว์กินไม่ได้นะ โอ้ โอ้ นี่ครับทุกคน บ่อนี้ลึกนะครับ บ่อนี้ลึกมาก ลึกจริงๆด้วยบ่อนี้แต่ว่า ใบไม้ นี่ครับทุกคน โอ้โห ลุกจนลงไม่ได้เลย เราต้องให้น้ำมัน หยดก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเราหอบขึ้นเลยนี่ น้ำก็จะแห้งนะครับ เพราะน้ำจะไปกับใบไม้ เราพยายามที่จะให้น้ำ หยดก่อนเวลาเราหอบ อือหือ เราต้องหอบไว้ข้างๆก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำหยดเราค่อยเอาทิ้งครับ อือหือ เสียงลุกมาแล้วไปที่น้ำ ไม่ได้เอา ตะเกียงมานะครับ เอาตะเกียงมาตักใบไม้ น้ำอ่างนี้นะครับตลอดปีนะครับ ตลอดปีเลยนะครับ แต่ถ้ามี มีพวก เครื่องกรองแบบ เรามาตักตักใส่แล้วให้มันกรองออกมา ให้น้ำดูดีกว่านี้น่าจะดีนะครับแต่ว่าเราไม่มีนะครับ เต็มหมดเลยนะครับใบไม้ นี่ นี่ครับทุกคน มีเศษใบไม้ โอเคเลย ก็ได้แค่นี้นะครับ อ่างใหญ่มาก ข้างล่างแล้วเอาไม่ได้นะครับ ลึกมาก เรียบร้อยครับ ทำได้แค่นี้ เพราะไม่มีตะข่ายตัก มีตะแกรงตักตักตักได้ เรียบร้อยครับทุกคน โอ้ สะอาดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับทุกคน บ่อนี้ลึกนะครับ แต่เราทำได้แค่นี้ เพราะว่า ไม่ได้เอาตะเกียงมาครับตักไม่ได้เลย ต้องใช้ตะเกียงตัก จึงจะสะอาดนะครับ เพราะใบไม้มันเล็ก เศษใบไผ่มันเล็ก เก็บไม่ได้ ก็ได้แค่นี้นะครับ ก็โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวอย่าลืมคลิปต่อไปนะครับผมจะพา ไปไหนนะครับสักแห่งนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับนี่บ่อน้ำเรา สัตว์ก็คงจะมากินนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ โอเคสวัสดีนะครับ